สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ทรายจะมาชวนเพื่อนๆทำ Challenge ที่ชื่อว่า Location Domination นะคะ ลักษณะการทำ Quest ของ Location Domination เนี่ย มันจะให้เราทำทีละ Stage นะคะ โดยที่ Stage แรกเนี่ยเราจะทำไม่เยอะ แล้วก็พอ Stage ที่ สอง ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็จะมากที่สุดใน Stage ที่ สาม นะคะ วิธีการทำทั้ง สาม Stage เหมือนกัน เพียงแค่เพิ่มปริมาณ ถ้าเราทำพวกนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะได้ เอ็กซ์ พี ที่ค่อนข้างเยอะ ถ้าหากว่าใครที่ยังเลเวลน้อยอยู่กำลังหาวิธีการเพิ่มเลเวล มาดูทางนี้ได้เลยค่ะ สามารถใช้โค้ด Beauty and the Bed ในช่อง Support a Creator ทางด้านขวาล่างของ Item Shop ก่อนซื้อสินค้าทุกครั้ง เพื่อเป็นการสนับสนุนกันได้ง่ายๆนะคะ ใช้ได้ทั้งในโหมด Save the World และ Battle Royale เลย พิมพ์ Beauty and the Bed เหมือนชื่อช่องของทรายแต่ไม่ต้องเว้นวรรค ใส่ตรงนี้กด Accept อย่าลืมเช็คก่อนทุกครั้งที่ซื้อสินค้าค่ะ Eliminate players or henchmen at Pleasant Park เราจะต้องฆ่าคนหรือว่า henchman ก็ได้นะคะที่ Pleasant Park จำนวนก็แล้วแต่ stage นั้นนะคะ แนะนำให้ฆ่าเจ้า henchman นะคะ เพราะว่าค่อนข้างฆ่าง่ายกว่าคนเกิดไปเจอพวกโปรโปรเนี่ยเราอาจจะฆ่าเขาไม่ทันและกลายเป็นเหยื่อให้เขาฆ่าแทนนะ ช่วงที่ไปเช็คดาว henchman ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีผู้เล่นที่อยู่ใกล้ๆ หรือเจ้า henchman ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย มันก็จะยิงเราแล้วเราจะกลายเป็นเป้านิ่งอย่างง่ายๆเลย Open chest locked by an ไอ ดี scanner at the grotto เราจะต้องเปิดกล่องที่ล็อกไว้ด้วย ไอ ดี scanner นะคะ วิธีการก็คือเราจะต้องไปปลอมตัวที่ตู้โทรศัพท์ให้เหมือน henchman จากนั้นก็เข้าไปสแกนแล้วถึงจะเปิดได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปลอมตัวเราก็สามารถยิงเจ้า henchman ให้ล้มแล้วก็จับมันไปสแกนได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวทรายแนะนำให้ไปบินไปลงตรงกลาง แล้วก็บินไปลงไปปลอมตัวให้เร็วที่สุด จากนั้นก็วิ่งไปยังกล่อง เจ้า The Grotto เนี่ยมันก็จะมีกล่องประมาณสัก สี่ห้า อันมั้งที่เป็นตัวต้องเปิดด้วยสแกนเนอร์ที่เราใช้ทำ challenge อันนี้ได้นะคะ ลองดูอาจจะยากนิดนึงหรือว่าลองข้ามไปทำอันอื่นก่อน อันนี้อาจจะแบบเผื่อไว้เวลาเล่นกับเพื่อนก็แบ่งๆกันคนละกล่องสองกล่องอะไรแบบนี้ค่ะ Throw Henchman overboard at the yacht เราจะต้องโยนเจ้า Henchman ลอยไปกลางทะเลนะคะ วิธีการก็ลงไปแล้วหาอาวุธให้เร็วที่สุด ยิง Henchman ให้ล้ม กดแบก แล้วก็กดคลิกเพื่อโยนมันลงทะเลเท่านั้นเองค่ะ Destroy Gnome at Camp Cot or Fort Crumpet เราจะต้องไปทำลายตุ๊กตาโนมที่ Camp Cot หรือว่าป้อม Crumpet ก็ได้นะคะ วิธีการทำลายก็ง่ายๆค่ะ เดินไปหาตุ๊กตาโนมให้เจอ แล้วก็กดทำลายมันได้เลย Camp Cot จะอยู่บริเวณขวาล่างของแผนที่ค่ะ ทรายลองไปเดินหาดูนะคะ บริเวณนี้มันจะมีโนมอย่างน้อยก็ ห้า ตัวนะคะ จะมีจุดที่ทรายลงอย่างในวิดีโอเนี่ย ตรงแคมป์ไฟสองอันนะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตีได้เลย สองอันนี้ ป๊อกป๊อก ตรงบ้านหลังใหญ่นะคะ ที่มีแผงโซลาร์เซลล์เราก็จะเจอโนมซ่อนอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว ข้างหน้านี้ก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะคะ มันจะแอบอยู่ใต้ต้นไม้ เพื่อนๆลองสังเกต minimap ทางด้านขวาบนจอของทรายให้ดีนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่สับสนว่าโนมแต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้มันจะมีเต็นท์แล้วก็มีกล่องทองด้วยค่ะ ด้านนอกตรงที่บริเวณซากรถบัสนะคะ เราก็จะเจอโนมอีกหนึ่งตัวนะ ตรงนี้มันชอบกระจายกระจายอยู่หาค่อนข้างยากเหมือนกันค่ะ ฟอร์ตคัมเป็ดนะคะ จะเป็นป้อมที่อยู่บริเวณ เอ สาม ของแผนที่ค่ะ อยู่ซ้ายสุดๆไปเลย บินมาถึงฟอร์ตคัมเป็ดแล้วนะคะ ก็วิ่งไล่หาโนม ตรงสิ่งก่อสร้างที่มันเป็นอาคารสูงๆที่ทรายลงเนี่ย มันจะมีทั้งหมดประมาณ สาม ตัว ตรงที่ทรายลงเหมือนมันจะเป็นชั้นประมาณชั้นสองใช่ไหม แล้วก็ชั้นบนสุดจะมีหนึ่งตัวนะคะ ทางด้านบนตรงขอบระเบียงเลยตรงมุม แล้วก็ด้านล่างสุดที่ติดกับที่พื้นเลยชั้นล่างก็มีอีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ตัวอื่นๆมันจะกระจายกระจายอยู่ตามพวก เอ่อ ชั้นสองบ้าง ชั้นหนึ่งบ้าง มันจะอยู่ตรงเหมือนเป็นป้ายที่เป็นไว้บอกรายละเอียดนะคะ ตรงปืนใหญ่ก็มี แล้วก็ร้านขายของด้านล่างก็มีเช่นกันค่ะ อันนี้อาจจะต้องอาศัยหูไวตาไวนิดนึงนะคะ เวลาที่จะมาดูเจ้าโนมเนี่ย Damage players at the agency เราจะต้องทำ damage ใส่ผู้เล่นที่เมือง The Agency ค่ะ อันนี้คงจะทำกันได้ง่ายๆ เพราะว่ามีคนลงเยอะอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว Collect metal at Hydro sixteen or compact cars เราจะต้องไปขุดทรัพยากรที่เป็นเหล็กที่ Hydro sixteen หรือว่า Compact Car ก็ได้นะคะ Hydro sixteen จะเป็นอาคารหลังใหญ่ๆที่อยู่ด้านล่างของเขื่อนนะคะ ถ้าเรามาจากเมือง Misty Meadow เนี่ย มันจะอยู่ทางด้านซ้ายขับเรือออกมา พอลงมาจากเขื่อนปุ๊บก็ถึง Hydro sixteen ปั๊บเลยค่ะ ตรงนี้จะมีเหล็กค่อนข้างเยอะ เล็งไปที่รถหลังคาหรือว่าเป็นเหมือนที่จ่ายไฟฟ้าก็ได้ค่ะ และทางด้านของ Compact Cars นะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเมือง Dirty Docks นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นบริเวณที่เหมือนเป็นอึดอัดซากรถนึกออกไหมคะ ที่จะเป็นซากรถกองต่อขึ้นมากันสูงๆ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถขุดทรัพยากรที่เป็นเหล็กได้ค่อนข้างเยอะค่ะ Search ammo boxes at Lazy Lake เราจะต้องไปเปิดกล่องกระสุนที่เมือง Lazy Lake นะคะ จะเป็นกล่องกระสุนเล็กหรือว่ากล่องกระสุนใหญ่ก็ได้เช่นกัน Search chest at Retail Row ก็คือการเปิดกล่องทองที่เมือง Retail Row นั่นเอง Catfish at Slurpy Swamp เราจะต้องไปตกปลาที่เมือง Slurpy Swamp นะคะ วิธีการทำง่ายๆ ถ้าเกิดว่าตั้งใจจะไปทำ Challenge อันนี้ให้จบในตาเดียวเนี่ย ก็ให้บินไปตรงที่มันมีเบ็ดตกปลานะคะ แล้วก็ไปหาตกตามบ่อ ถ้าไม่มีบ่อปลาใกล้ๆบริเวณเมืองก็ให้ตกเป็นที่น้ำปกติก็ได้ค่ะ ถ้ามันติดปลาก็นับเหมือนกัน ต่อให้เป็นปลาเล็กก็ตาม Place top ten after landing at Dirty Docks เพื่อนๆจะต้องบินไปลงที่เมือง Dirty Docks นะคะ แล้วก็อยู่รอดให้ถึงอันดับที่ สิบ ค่ะ ส่วนตัวคิดว่าการที่จะติดอันดับ สิบ มากที่สุดก็เป็นการเล่นในโหมด Squad นะคะ ไม่ว่าจะแอบหรือไม่แอบนะ ติด Top สิบ ง่ายกว่าใน Squad ค่ะ และนี่ก็คือการทำ Challenge Location Domination นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆ และเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดวิธีการทำคลิปอย่างง่ายๆนะคะ สามารถใช้โค้ด Beauty and the Bed ก่อนซื้อสินค้าได้ทั้งในโหมด Save the World และ Battle Royale เพื่อเป็นการ support กัน ถ้าอยากจะสนับสนุนกันผ่านช่องทางอื่นก็มี PayPal ลิงก์อยู่ทางด้านล่าง ลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ level up กันไวๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ